เอาจริงๆถ่ายดีๆ
ก็ดีแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดู ดอกทานตะวันครับ จากรูปเมื่อสักครู่นี้ครับ เห็นก็แชร์กันมาในโลกโซเชียล ตั้งใจว่าจะขี่ nmax ไปดู แต่พอดีมีเด็กน้อย ร้องไห้ตามอยากไปดูด้วย ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น สี่ล้อครับวันนี้ทริป nmax ก็ยังไม่ได้ออกครับ ต้องเป็นสี่ล้อก่อนครับทริปนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูทุ่งทานตะวันมีอยู่ประมาณห้าไร่ ที่วัดยางขาว ตำบลยางขาว อำเภอพยุหะคีรี นครสวรรค์ครับ จะสวยงามยังไงเดี๋ยว ติดตามรับชมกันได้ครับผม จะเจอกันครับถึงแล้วครับ ทุ่งทานตะวัน ดอกเริ่ม
มองไม่เห็นดอกแล้วอะ
ดอกเริ่มนั่นหมดแล้ว เดี๋ยวเรารถเข้าไปจอดในวัดครับ อืม ฮะ อืม เริ่มหัวห้อย เริ่มไม่สู้แสงแล้วแสดงว่ามันใกล้จะโรยแล้ว ใครจะมาเที่ยวรีบมาเลยนะ ดอกเริ่มจะโรย
ทันแล้วไม่ค่อยมา
<laughs> ทันทันยังทันอยู่ เกสรยังเหลืองอยู่เลย
นี่ดอกนี้มีความหวังนะ
ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในดีกว่า ขึ้นไปบนโต๊ะน่ะ
แม่ทาง
หืม ไม่รู้ดิ ถ่ายก็ได้
เดินบอกมาเจอมา
<laughs>
ไม่ใส่
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
มาช้าไปหน่อย ถ้ามาไวกว่านี้ก็น่าจะสวยกว่านี้เยอะเลยนี่ดอกมันเริ่มห้อยหัวลงแล้วครับ มีบางดอกเล็กๆที่ตั้งอยู่ เริ่มแก่ ดอกเริ่มแก่ เดี๋ยวจะเดินไปสุด แล้วก็หันมุมมุมกล้องย้อนกลับไปดู ถ้าใครจะมาเที่ยวตอนนี้ยังทันอยู่นะ ต้องให้ไวเลย โอเคหมุนกลับ ส่วนคลิปต่อๆไปจะเป็น จะไปที่ไหน แล้วก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปอาจจะเป็น nmax ออกมาครับ คลิปนี้จริงๆตั้งใจว่าจะเอา nmax มา คนเดียวพอดี มีเด็กร้องไห้ตามอยากมาดูก็เลยต้องเอาสี่ล้อมา nmax ยังอยู่นะครับ ยังยังไม่ได้ถูกยึด ยังไม่ได้เสียยังอยู่ครับ แต่ยังไม่ได้มีโอกาสออกมา วิ่งครับ ยังไม่มีทริปที่จะวิ่ง ทริปนี้ใช้สี่สี่ล้อมาก่อนครับ มาหลายคน ถ้าใครคิดจะมาเที่ยว ตอนนี้ยังมาทันนะครับ แต่ก็ ความสวยก็จะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าดอกมันเริ่มแก่แล้วครับ แต่ก็ยังสวยอยู่ครับ ยังได้อยู่ ได้สวยดีต้องมาตอนเย็นๆ ออกจากวัดยางขาว มาต่อที่บึงบอระเพชร พาเด็กมาดูปลาที่อควาเรี่ยม
คืออะไรอะ
บึงบอระเพชร
อ๋อบอระเพ็ดเหรอ ปลาดาวไง
ปลาเสือตอ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวอ๋อ ขอบคุณครับ
ปลาแรดใช่ไหม
ลองดู ถ้ามันเห็นผู้ชายแล้วปิ๊บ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 แสดงว่าปลาแรด ปลาช่อนงูเห่า เฮ้ยรูปร่างมันก็ไม่ต่างจากปลาช่อนธรรมดาเลยวะมันแยกแยะตรงไหนได้วะ โอ้แม่งไม่เห็นไม่เห็นแตกต่างอะไรเลย
เหมือนจะดูมัน
อืม ช่อนงูเห่ามีอยู่จริงครับ
ตามัน ตามันเสียข้าง
เออ ชื่อมัน ปลาช่อนงูเห่าปลาหลิ่มหางกว้าง แม่ท้องสอนปลากวนอีสาน
เยอะจัง
ลำตัวเรียวยาวรูปทรงกระบอกคล้ายปลาช่อนมีหัวเล็กและแบนกว่าหัวจะเล็กและแบนกว่าลักษณะคล้ายงูเห่า เชื่อกันว่าปลาช่อนงูเห่าเป็นปลาซึ่งมีพิษร้ายแรง หากกัดผู้ใดก็จะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้แต่ความจริงปลาช่อนชนิดนี้ ไม่มีพิษแต่อย่างใด ปลาช่อนงูเห่าอาศัยในแหล่งน้ำไหลเช่นแม่น้ำลำคลอง ซึ่งมีพื้นเป็นกรวดและหินกินปลาลูกกุ้งและสัตว์น้ำเล็ก ขนาดเล็กเป็นอาหาร สรุปว่าไม่มีพิษนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่จริงปลาช่อนงูเห่าแต่ไม่มีพิษย้ำเลยครับไม่มีพิษไม่ไม่ต้องตกใจ ไม่เปีย ปลาช่อนงูเห่า เนี่ย
Okay. Okay.
แต่ไม่มีพิษนะ เนี่ยไม่มีพิษ
ไหนอะ
เนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ย อ่านดูดิ
ไหนไหน
เออ
เป็นปลาซึ่งมีพิษ เดี๋ยว
เชื่อกันว่าปลาช่อนงูเห่าเป็นปลาซึ่งมีพิษร้ายแรงหากกัดผู้ใดจะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้แต่ความจริงปลาชนิดนี้ ไม่มีพิษแต่อย่างใด
ไม่มีพิษแต่อย่างใดอ๋อ
ส่วนมากคนจะเชื่อว่ามันมีพิษ
ทำไมอ่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่มีพิษ
แล้วทำไมเขาเชื่อว่าไม่มีพิษ
ก็บอกต่อๆกันมาไง
งูเห่า
เออแต่มันไม่มีพิษ อันนี้ปลาชะโด โดบิ๊กมาก นี่ครับ signature ของที่นี่เลยครับอควาเรียมอควาเรียม
อ้าวเราเดินกันสองคน
เดินซ้ายหรือขวาเนี่ย ซ้าย
อันนี้มันเป็นเหมือนลิฟต์ ประมาณสองคนใช่ไหมเนี่ย
อืม กระเบนครับกระเบน ตามดูปลากระเบนครับ ตัวใหญ่มาก
ค่อยมีปลาเนาะว่าไหม อันนั้นคือปลาบึก
ฝูงปลาบึก
แล้ว แล้วนี่ล้างเหรอ
เอ่อไม่รู้
มาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่ไม่เก่ง มาแล้ว ไงไง
มีตัวอยู่ฝั่งโน้น ปลาเยอะนะถามว่าไม่เยอะเพียบเลย โอ้กระเบนกระเบนอยู่นู่น
มันไม่อยู่รวมกัน
อืม อันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลากระโห้ เฟียดูข้างในเฟีย ดูข้างใน
ใหญ่ได้อีก ตอนแรกมีว่าใหญ่น้อยไม่แบบเนี้ย
ตรงไหนเฟียที่มันแทงคนตายอ่ะ
นี่ หามันนั้นง่ายๆอันนี้คือต้นไม้ที่เขาพยายามทำให้เกิด
ไม่รู้
ไหลมา
ตาบอด
ลองดูอีก เดี๋ยว ดู ดู ได้เจอนอน เนี่ยตัวไหนตรงไหน อย่างเงี้ยอุ้ยกับเบไม้
คนตรงนี้ทำไมเยอะแล้ว
ตัวเมีย อะไรนะตัวใหญ่ เนี่ยตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่
อืม อืม อืม
ได้ใช้แฟลชไหม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ มันมีมันมีทับมันด้วยอ่ะ ว่ายขับ
เออมันก็ว่ายไปตรงนั้นมันไม่มีอะไรไง เห็นไหม ช่วงน้ำออกมันจะว่ายลงไปท่ากัน
กิน
นี่นี่มันจะว่ายลงไปท่าน้ำ
คนแต่งแล้วก็คง
แต่งยาก
แต่งยากชิบหายในคนเนี้ย
แต่งยากที่หายได้มาก
แต่งเรื่องเซ็กซี่
มันไม่ต้องแพงถ่ายรูปมันสวยเลย
มันก็
แต่อันนี้มันจะขาว